สำบายดีพี่น้องพ่อกันอีกแล้วประเทศนี้ไม่ยังไรตื่นแล้วทั้งคุณทั้งพี่ครับขอบคุณยายเพิ่นเอาอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าว
จะหันเร็วได้ไหมล่ะหันกล้องมันไฟไฟแรงนิด
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ นี่ผู้เพิ่น
มีคำสอน
ค่ะ ที่คำสอนเพิ่นเอาเนื้อ
เอาเนื้อมามาส่งครับก็เลยสิ
มาส่งพอหยุดพอหยุดก็สิเฮ็ดสู่ทีมงานกินแล้วบัด
เฮ็ดให้ทีมงาน ซอยจุแล้วบัดนี้มีไรว่าซื้อยาฆ่าพยาธิเด้อซั่น
ซื้อยาคาขี้กระตือกนำแน่เด้อพอหยุดปะนะ
บ่ย้าน บ่ย้านย้านแต่พี่น้องบ่เอามาให้เท่านั้น
อ๋อ เออ ๆ ครับ อ๋อ เออ ครับ
อันนี้ตู้ลำโพงก็กำลังขึ้นพี่น้องเราว่าเรามาเรามาเราก็ไปเด้บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ยสงสัยก็นั่งเบิ่งกันซั่นดอกบ่พอหานาทีแล้วซั่นดอก
ไอ้แล้วว่าเราอั่นหัวตะออกกามาก็
เออ
เห็นพอหยุดไล่ลงฟ้าวออกมาส่งว่ายันเรา
กะมาก็แล้ว
เอาเอามาส่ง
นอนก่อนว่าซั่น
บ่
เออแม่นอยู่ครับ
เพิ่นจะแม่นดีให้
แต่ว่ามันก็มีบ่จักกี่วงเด้ครับ
ซี่ก็ได้
อัน อันนี้ใช้ระบบแนวนี้มันนะครับ
แม่นแม่นมีบ่จักกี่วง
คันมัน คันมันใช้คนยกก็มัน คนก็โดนเนาะ คือว่าเนาะครับ
โดนเราใช้คนงานสิบสองคนครับ
อืม
สิบสองคนกับค่าแรงคนละ ถ้าค่าแรงคนละเจ็ดร้อยก็เท่าไหร่ล่ะ
อืม ต่อมื้อนี่ว่าเถาะครับ
แม่นครับ
ตามเบิ่งแล้วพอได้หมูมาเลยทีนี้งานเข้าเลยทีนี้พอดีงานมันเข้าก็เลยได้งานเลยทีนี้
อ่า แม่น
แต่ว่าระบบมันสิ ผมว่ามันมาตรฐานดีเด้อครับ คันเราไปต่อแบบนั้นมัน มันสิคลาดเคลื่อนอยู่บ่ว่าบ่
โอ้ยมันมันนั่นสายครับ
เนาะ
ปลักหัวปลักมันต้องเปิดต้องถอดนะครับนี่บ่ได้มันมันมันอันนี้บ่ได้ถอดเด้
อ๋อ อันนี้มัน เอิ้น เพิ่นได้
เสียบสายไปเลย
อ๋อ ครับ
หัวปลักเขาน่ะเขาเปิดถอดเข้าถอดออกแต่ว่านี่มันบ่ได้นั่น
เออ ครับ
บ่ได้ถอดเข้าถอดออก มันก็ save save ไปได้หลายอย่างครับ save ทั้งค่าแรง save ทั้งทั้งเวลา
อืม
คือเราเวลาทั้งหมดที่มีเนี่ยไปเฮ็ดเวทีซะ
อ๋อ ครับ
ต้องต้องอีกสิบสองคนเนาะต้องมาต้องมาลุยอยู่ทางนี้ชั่วโมงหนึ่งอะ
อืม ครับ
อันนี้ก็ตัดคนไปสิบสองสิบสองคนบัดนี้เอาคนงานที่เหลือไปซอยกันทางพุ่น
อ๋อ มันก็ลดคอสต์ลงไปอีกว่าเนาะครับลดคอสต์
ลดลดลงได้หลายครับลดลงได้หลายลดเวลา
ประหยัดเรื่องเวลาอีกว่านะครับ
ประหยัดเวลาแม่นครับ นี่พี่น้องมาซอยจุครับเนื้องามงามพี่น้องเลย
เนี่ยงามอีหลีแดงใจวายอยู่แต่แซ่บ
แซ่บคือหยังนี่พี่น้องแต่ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับปรุงคือว่าแล้วว่า
ก็ต้อง อันแจ่วพอบ่ล่ะครับนี่
เออ
ผมว่าแต่บักพริกกับอันนั้นมาให้นี่
พอพออยู่ในอยู่อยู่นี่ก็พอพอเหลืออยู่
อ๋ออยู่นี่ก็มีอยู่นะครับก็มีบักพริกกับอั่น
แม่นอยู่นี่พอเหลืออยู่
บักนาวอยู่ สองถุงนี่ล่ะมั้งผมว่า
พอเหลืออยู่นั่นเสร็จเรียบร้อยถ่าแต่ประธานแม่นแล้วครับถ่าแต่ประธานเปิดงานบัดนี้
อ๋อนี่แล้วแล้วว่าอ๋อ โอ้ สายก็เรียบร้อยแล้ว ต่อเรียบร้อยแล้วว่าแต่อ๋อ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ
ในระบบมันหมด
เออ ครับ ดีว่านะครับ
ตอนนี้ก็ลากตั้งแต่สายอันไล่หน้ามิกมาเสียบปั๊บ
อ๋อ อ๋อ สิมีบิ๊กคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าพู้นบ่ครับบัดนี้
แม่นมีอยู่ทั้งหน้า
อ๋อ ครับ
เรียบร้อยแล้วดับเครื่องนอนแล้วบัดนี้
อ๋อ อันนี้
ใส่คนสองใส่คนสองคน
อันนี้อันอันนี้เบิดภารกิจแล้วนะครับ
ใส่คนสองคน คนหนึ่งเป็นผู้ย่างเบิ่งให้ว่า
อ๋อ
มันติดอิหยังบ่มันซนอิหยังบ่
อ๋อครับ
คนหนึ่งก็มีหน้าที่ยกขาไฮดรอลิก
เออ ๆ ครับผม
อันบ่ต่ำบ่ซนก็นั่นไป
ไปลูกไปลูกไป
พี่น้องอ่าขอบคุณครับขอบคุณแล้วตอนเย็นเจอกัน ตอนเย็นเจอ
ครับครับ
ไป
กัน
เดี๋ยวผมลาเด้อนะครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
คุณค่
ครับ
ับ ขอให้เจริญ
ะ
นู่นเลย
เจริญเด้
พูดเด้อ
สาธุคือว่า
อ
พวกเนี่ย
คือกันครับ
ร่ำรวย
เนี่ยอยู่
ผมร่ำๆ
ร่ำรวยกินก็
เนี่ยกินมาสู่
รวยๆ
อย่าให้บกโจ๊กก็อย่าให้หมด
ครับผม สาธุคือว่า
เย็น
จ้
ท้องให้อยู่
มาก็ได้เข้ามาเจอแล้ว
า
ไหลกองคือเก่า
เข้าไม่ถึงแล้ว
พู้นล่ะ ทางแลงพู้นล่ะก็สิได้แวะมาใหม่
ครับ
จ้
ครับ
ครับครับขอบคุณครับลางานไป
า
ใส่ให้ถูกใส่ให้ถูก
ถ่าเลย
ครับผม
มา มามามาวัดดีตาตอนเดียว
คุณมันจะไล่หาแดกดากฮอนฮอนบ่ได้กะย่างพี่น้อง
ยายไล่เอ้ยฮ้อนเด้อยายไล่
โอ้ยกระหายน้ำเพิ่นได้ทั้งน้ำสปอนนี่มาให้ได้ห้องพี่น้อง
เอาเคียงดื่มมาให้พ่อมันจะเป็นดีให้พี่น้อง FC ก็ได้ โอ้ยขอบคุณหลาย
ว่าแต่ได้ยินข่าวยินข่าวว่าไปไสมาไส
ๆเด้ อ จั่งใดก็ให้เพิ่นร่ำๆรวยๆ
ที่ละเราได้กินบุญนำอีหลา
อายุมั่นขวัญยืน
กินได้บุญได้กินนำอีหลาน้อยแต่กี้พระยุทธบ่มีเด้อพี่น้อง
แม่นอีหลีเดะ อีหลี
มากรุงเทพกรุงไทยก็ซั่นจำแต่ปลาแดกถ้วยเก่าเตรียมมาแต่บ้าน จนว่าปลาแดกปิ้นแล้วปิ้นอีกจนว่าขาวเอียดแตะเว้ยจั่งสิมาได้กินจั่งซี้พี่พี่น้องก็บ่รู้จักย่างตำกันก็บ่รู้จักว่าไผเป็นไผ
บุญอีหลาอีหลีตั่วนี้
อืม แล้วลูกสาวข้อยเข้าห่มไปบุ
บุญอีหลาก็ บุญอีหลาก็มาหาพ่อยุทธ
อยู่ทางพู้น อืมเพิ่นไปไกลไปไกลบัดนี้เพิ่นว่า
เทิงซอยเทิงกินน้ำก็หายน้ำแล้ว
น้ำน้ำไปเสบียงตัวพี่น้องบ่ทันนอนเดะนี่ไปนี่เวลา5โมงเช้าแล้วครับ
เพิ่นกินซุมื้อเพิ่นก็สิบ่ปานใดดอก
บ่ปานใดแต่ว่าความหิวนี่แหล้วความหิวแล้วบ่ปรานีไผคันว่าบ่กินเพิ่นว่าซอยจุ๊เด้อป๋าเพิ่นว่าดิคันว่าเซากินเนี่ยเพิ่นว่าซอยจุ๊เด้อซอยจุ๊เด้อเพิ่นว่าดิ
เวที กินซุมื้อบ่อั่นอืดบ่น้อ
บ่พี่น้องเอามาให้เนาะเราก็
เพราะว่าทีมงานเวทีแหมพ่ออ้วน กินซุมื้อบ่อืดติเนี่ยนี่ อืดบ่
บ่อื่นแล้วบ่ได้กินของเขาอีกแล้ว
ไปไสจั่งบ่ได้กินเดี๋ยวนี้
ถ้ากินก็โดนโดนขวด
บ่กินดิบบ่โอ้พ่ออ้วนเลาบ่ค่อยกินปานใดว่าซั้น
ผักแล้วก็เตรียมมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยผักก็เตรียมมาให้เรียบร้อย
มันก็เตรียมมาให้พร้อมแล้วเพิ่นย้านเราบ่มีบ่มีหม้องไปซื้อ
ดีให้ดีขาดพี่น้องโอ้ย สุขภาพแข็งแรงเด้อการงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มากำมากายอย่าได้มาเบียดมาบังทีละน้องให้ชาวโลกให้อยู่มีแต่ความสุขร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคน นี่ก็งามงามแต่ละเฒ่าไปส่องมึงแม่นยังไรด้วยตอนมีชีวิตอยู่ <laughs> ออกไปเบิ่งดูละเฒ่า
ว่าแดดข้อยร้อนแดด แดดไหม้อีหลีเดะ
อืม
ว่างหั้นยังบั่นไคอยู่เดะเดี๋ยวนี้ว้าย
เริ่มแดดมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้เริ่มไหม้แล้วแม่นพ่อลุงรถพ่อลุงบ่นั่นเฮ้พ่อใหญ่
หือ
แม่นรถพ่อลุงรึรถผู้ใดรึรถอ้ายเลาว่าหั้นบ่
แม่นรถพ่อลุงเหรอแม่นครับว่าแม่นบ่รถอ้ายบ่หนึ่ง
แน่
บ่รู้จัก
รถพ่อลุงเลาคือบ่แล่นมาพี้
แม่นเด็กตอนซอยจุเด้ครับบ่ซอยจุก็สิทรงแบบนี้เลยบัดเถาะมื้อซอยจุซอยจุ
เอาสำหรับคลิปนี้
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับซอยจุซอยจุให้ทีมงานกำลังสิแล้วเสร็จพอดีคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง